แปด อุปาทานขันธสูตร ว่าด้วยอุปาทานขันธ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์กองอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นห้าประการนี้ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปูปทานขันธ์ สอง เวทนูปทานขันธ์ สาม สัญญูปทานขันธ์ สี่ สังขารูปทานขันธ์ ห้า วิญญาณูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์ห้าประการนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุปทานขันธ์ทั้งห้าประการนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้ อุปทานขันธสูตรที่แปดจบ